แต่มุมแต่คอนเนอร์ครับเพื่อนกันครับ บอลได้สบาย ยัดเลี้ยว ลอยครับมาผิดเหลี่ยมไปครับจังหวะอยู่ตอนนี้ยางแตกอยู่แล้วปีนมาดูใส่ขวามายังอยู่ครับมา เอาแล้วครับ สามตัวครับยกยาวขึ้นมาจะโดนขึ้นมาจังหวะนี้ไปถึงแล้วเจอเกี่ยวแล้วก็ ตีเสมอช่วยนะครับจังหวะนี้ครับ
ไปซ้ายหันหลังให้ตอนนี้ไปซ้าย ไป
อย่ามาแล้วเจ้าไม้ ดูครับจะแหวกจะไถมาเองเลยอ้น เฮ้ยได้ไหมล่ะเฮ้ย ไอ้นี่ อีกคนหนึ่งของเพื่อนกันก็จะเป็นเจ้าต้าแล้วครับ
จุกอะบอกเลยเม็ดเดียวพอ
เอาแล้วครับแม่หัวเลข15เป็นทางด้านชุบไว้ครับ ยิงเข้าเพื่อพาทีมเข้าสู่รอบต่อไปครับ
เขาเล็งว่าเราจะยิงแรง มันกะ กะหัว
เรียบร้อยครับเป็นทางด้านเอาละครับ เตะมุมอีกครั้งครับสำหรับทางด้าน พึ่งไดนาโมครับ ยกมาดูครับบอลตกจังหวะนี้จะยกโอ้ยโขกทิ้งมาได้ครับมาโอ้โห เตะมุมครับจังหวะนี้ครับทางด้านธิดาพัฒน์ ช้างปั่นโค้งมาเรียบร้อยเลยครับ เอาละครับขึ้นนำมาแล้วครับมิงไดนาโมเอ็กกับตันแอร์ครับไปทางนั้นเจ้าเจแปนครับมาเจแปนดูครับซ้ายตรงนี้ครับมาตั้งมาตีกันใหม่ครับที่ทางด้านหมายเลข5เหลือจะแทนครับยกยาวๆขึ้นมาแล้ว ดูบอลตกมาทางด้านเจ้าจักร แล้วได้เลือกเลยครับมา
พี่ประคองมา เซนยิงเซนยิงเลย
แน่นให้มาไม่ดีจังหวะนี้ ยกขึ้นมาเก็บบอลได้แล้วก็ไปขึ้นมาแล้วก็เอายังอยู่ครับโอ้โห ไปขึ้นมาแล้วก็เอายังอยู่ครับโอ้โห เอาละครับ ให้มาเอาใหม่ครับมาใส่ขวามาก็เรียบร้อยเลยครับว่า กับทางด้านเจ้าเล็ก มาดูบอลของด้านน้องเดียเอาแล้วครับเจอเก่งพรเทพเพชรเร็ว เอาแล้วครับมาแล้วเจ้าอัด เป็นจังหวะทางขวาครับเจอเล้งครับมาเล้งใส่ขวามาเรียบร้อยครับมาประตูที่2ครับ มาเร็วเลยทีเดียวครับ รับเลยทีเดียวครับ ปิดออกมาเอาแล้วครับไปถ่ายไปละแล้วมาใส่ขวามาลูกนี้ครับมาก็ต้องปัดทิ้งเหมือนกันแล้วครับ ดูบอลได้เจ้านุก เจ้าอิดครับไปข้ามฟากมา หมายเลข7ครับเจ้านายครับจีรายุตรงกลางโยกมาเฉาะมาแล้วก็แปะเรียบร้อยเลยครับลูกนี้ครับ เอาแล้วครับ ไปอีก1 เม็ดครับ
ขอโทษครับผมเป็นเซนเตอร์เหรอ
ดูราชกาย ตรงกลางก็เป็นทางด้านเจ้ามอสครับเก็บบอลได้แล้วป้ายมาทางซ้ายสายดูบอลสันติชัยติดเครื่องมาได้พี่ช่วยแล้วแปรยัดมาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับว่า โอ้ มาดูไม่ครับบอลได้กับตันช้าง แล้วก็มาอีกลูกนึงนะครับก่อนได้กับตันช้าง
ใกล้
สปีดมาลูกนี้มาอย่างทันครับป้า เรียบร้อยครับป้าประตูที่3กับตันช้างครับ
แล้วรายการเต็มยาวเลย เว้ยทักมาคนอ่างสารพี่ผมโดนตัดชื่อออกไอ้เหี้ยคนอ่างสารแหละ
แล้วยังไม่ได้ครับ เอาละครับตามมาหนึ่ง โยกยาวๆขึ้นมาครับอานุพงษ์เกี่ยวติดแล้วจังหวะนี้พาสขยับเข้ามาแล้วใส่ขวามาโอ้โหยังไม่ได้ครับมา เอาละครับมาได้เจ้าอาร์ตกิรพงศ์เอาละครับปิดไว้แล้วเจ้าบินครับตรงกลางลองใส่ขวามาแล้วก็เอ้าโอ้โห มาบอลชนแล้วได้แล้วทีนี้ลืมบอลครับมาแล้วปิดไว้เจ้าแบงค์ ตั้งใหม่ครับพีทีมาทางด้านเจ้าพีครับทางขวาครับ26ของด้านพีทีก็ย้ายมาทางด้านเจ้าไกด์ครับแทงทะแยงมาเจอเจ้ามินดักได้แล้วมาที่อานุพงศ์เจ้าโอแล้วใส่ขวามาเรียบร้อยเลยครับว่า เอาแล้วครับ มาดูนะเจ้าเค้ก ลุยไถ่มาแล้วตรงนี้ครับแม่มันเจ้าเกมครับยังดักได้ ให้มาไม่ดีดูครับเจ้าเปรมปิดมาแล้วเจ้าอาร์ต แล้ว แล้วซ้ำอีกทีครับว่า
ครับบอล
ปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหมา แล้วก็ โอ้ยกลมโยกมาแล้วสายยกเลี้ยวร้อยครับมา ผู้จัดการทีมเดี๋ยวออกมาข้างนอกก่อนแล้วครับของบ้านใหม่ครับโอเคครับ แล้วก็ แล้วเจ้าวาครับมาตีส แล้วน้องสบายครับส่งทางด้าน28ตัวเอง ยิงเข้าเพื่อให้ทีมขึ้นนำครับ แล้วทางด้านณัฐพล โบนั้นยิงเข้าเพื่อเสมอครับ เอาละครับเจ้ากายโฉกไปได้ดูจังหวะนี้ขอบินมาก็มาไม่ผ่านทางด้านอัฟฟาครับ อย่างเป็นบอลทุ่มครับโอลาน ติดอย่ามาที่ มังกรครับ โอลานอีกครั้งนะครับอย่ามาที่อดิวุฒิครับปั่นโค้งมาเรียบร้อยครับมา เป็น ก่อนกับแทงทะแยมแล้วเจ้าแชมป์ เอาละครับหนีออกมาได้แล้วตบมาด้านในแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ โลกมาก็ไม่ผ่านนะท่านเจ้าแชมป์แล้วครับ เอาแล้วตรงนี้ ได้เวลาไปหนึ่งประตูแล้วครับโอ้โห ไปหนึ่งลูกครับสำหรับ เพชรนายโอเตรียมตัวไว้ด้วย ชมเกมในสนามกันต่อครับมาตรงนี้ทางด้านโจเลนครับพาขยับมาด้านไหน หนึ่งเทิร์นหนีออกมาได้เอาละครับหลุดมาแล้วสายปั่นมาลูกนี้ครับมายัง เอาแล้วครับครับเก็บบอลได้แทงไปมาซ้ายแล้วปั่นโค้งลูกนี้ก็ยังปัดทิ้งไม่ได้เจ้าเดือนครับ เรียบร้อยครับขึ้นนำแล้วครับทางด้านน้อย
ได้ครับโดนบอล
ที่ยกมาเอาละครับมาเดินขี่ชายกันบ้าง แล้วมาขยับมาที่บอลตีไปขยับมาแต่งมาแล้วดูครับตรงนี้ก็เฉาะบิดมายังอยู่ครับมา เอาละครับเป็นทางด้าน
ระวังระวังระวัง
ยกขึ้นมาครับช่วย เก็บแถวสองได้แล้วลูกนี้เอ็มขังอยู่มา เดี๋ยวมุมครับ ตั้งโค้งลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับมาชุนี้ แทงมาลูกนี้เอาละครับมายังเก็บได้แล้วพลิกมาแล้วเรียบร้อยครับมา เช็ดลูกนี้ไปหนึ่งประตูแล้วครับสามสุดโยกยังไม่มีเหลี่ยมทำลูกเข้าขวามาเอาละครับแผงทุเรียนเอนาครับมาตั้งกระตีขึ้นใหม่แล้วจุดทิ้งครับ ดึงเฉาะมาครับมาเก็บบอลได้ ลองปั่นโค้งลูกนี้ครับมาโอ้โห ช้าเกินไปแล้วครับมาต้องแก้ออกมาใหม่ ที่บอลทางซ้าย จิมบิดมาครับมาดักได้ครับโอลาน แล้วเกี่ยวหนีมาได้ครับบางกีบกฤษดาแล้วก็ ยังชนเสาครับมา มอด เอาละครับมาดูโจ้ใส่ซ้ายลูกนี้ก็แม่เบาเกินไปครับ สู่เกมสวนขึ้นมาบ้างครับด้านซุปเปอร์ซับมังกร แทงมาทางด้านเจ้าเหยินแล้วใส่ขวามาครับมาชนขาลงไปเองอ้าวแล้วอุ้ยกระตุกลูกนี้ก็ไปคนละทางแล้วครับ มาตั้งกันใหม่ที่มังกร แล้วก็ลูกนี้ครับแล้วสามอีกทีโอ้โห ปั่นลูกนี้มาเช็ดขาลงไปอีกครับ บิดมาแล้วซุปเปอร์ซับเจ้าแชมป์ ตีทะแยงมาแล้วตามหมาลูกนี้มา โอ้โของทางด้านสุภศัพท์ครับ ปั่นลูกนี้มาไม่ต้องปัดถึงเหมือนกันเลยครับ ประตูที่2